ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> อุ้มนิดนึงก็ไม่ได้ ขอกอดหน่อยก็ไม่ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ฮัลโหลทุกคน ดูหน้าสีหน้าคนซะก่อน พอเห็นกล้องปุ๊บดูสีหน้าซะก่อน ดู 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 โอ้ย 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 ไม่ยอม ไม่อยากออกกล้อง ผมหล่อไหมครับ ผมชื่อนายโชคดีนะครับ ผมหล่อไหม หล่อมาก ดูหน้าเข้มมาก เข้มมาก เป็นขันทีไปเรียบร้อยแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วครับ แต่โดนเป็นขันทีไปแล้ว สวัสดีครับ ขอความรักหน่อยครับ เร็ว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  ขอความรักหน่อยครับ ขอความรักจากเพื่อนๆหน่อยครับ โอ้ย ทำหน้าอย่างนี้สาวๆจะหลงที่ไหนเล่า ทำหน้าดีๆ ยิ้มแย้มแจ่มใสดิ <laughs> ดูสีหน้า ตาเริ่มคว่ำ เริ่มไม่อยาก <laughs> ตาเริ่มคว่ำ จกพุงหน่อย จกพุง อ่ะ นวด นวดละ นวด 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 อ่ะ นวด นวด ชอนแขว <laughs> ดูสีหน้า ดูสีหน้า <laughs> โอ้ยหนอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จกพุงก่อน เดี๋ยว รอก่อน ขอก่อน โอ้ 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 ไม่ยอมแล้ว บ๊ายบายทุกคนกัน บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ <laughs> ดูสีหน้า เริ่มละ เริ่มละ เริ่มหงุดหงิดเต็มที่แล้ว <laughs> โอ้ย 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 โอ้ย